ปีศาจตัวนี้มันเป็นปีศาจที่ถูกสาปคุณยายคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยตาแก่ให้อพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปนะเพราะว่าคืนนี้ปีศาจเนี่ยมาอาละวาดในหมู่บ้านนี้ตาแก่คนนี้ก็ไม่ฟัง ซินเหนียนควายเลอร์สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีวันตรุษจีนที่ผ่านมาต้อนรับเข้าสู่รายการสัพเพเหระวันนี้อยู่กับผมแม็กภัทรกิจดุสนิทครับและก็
น้องวันเวิร์ดค่ะ
น้องเหวินเหวินนะฮะเป็นไงบ้างเหวินเหวินช่วงตรุษจีนที่ผ่านมา
ค่ะก็ส่วนมากนะคะหนูอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็มีไปเที่ยวถ่ายรูปกับเพื่อนบ้างค่ะพี่แม็ก
แล้วเป็นไงบ้างแบบว่าที่บ้านได้แบบว่าจุดประทัดกันบ้างไหมตรุษจีน
โหจุดเป็นหมื่นลูกเลยค่ะพี่แม็กดังเต็มซอยเลย
<laughs> ก็ตรุษจีนที่ทุกปีเนี่ยก็จะมีแบบว่าการแบบแขวนโคมแดงจุดประทัดกันอะไรอย่างนี้นะฮะรู้ไหมทำไมถึงต้องจุดประทัด
อืมไม่ทราบค่ะพี่แม็ก
แต่ก็แบบจุดกันมาตลอดเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็รู้จักปีศาจตัวหนึ่งไหมเขาเรียกว่าปีศาจที่ชื่อว่าเหนียน
เหนียนไม่ทราบเลยค่ะ
ไม่รู้เลยใช่ไหมฮะวันนี้เนี่ยฮะจะมาเล่าเรื่องของปีศาจตัวนี้ให้ทุกคนฟังนะซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับวันตรุษจีนเลยนะครับชื่อว่าปีศาจเหนียนนั่นเองนะครับซึ่งตัวปีศาจตัวนี้เขาบอกว่าลักษณะของมันเนี่ยนะฮะมีลักษณะเหมือนสิงโตแต่ใหญ่กว่าสิงโตเนี่ย2
ค่ะ อืม
เท่าแล้วก็เขี้ยวเนี่ยยาวคมเขาเรียกว่าคมเหมือนดาบเลย นะฮะแล้วก็มีขนรุงรังไปหมดปีศาจตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมีความน่ากลัวของมันอยู่แล้วมันเกี่ยวข้องกับตรุษจีนด้วยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าปีศาจตัวนี้มันเป็นปีศาจที่ถูกสาปโดยเง็กเซียนฮ่องเต้
อืม ค่ะ
นะครับที่แบบสะกดมันไว้นะครับแล้วก็มันเหมือนแบบแข็งเป็นหิน
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยบางตำราก็บอกว่าอยู่บนภูเขาแต่บางตำราก็บอกว่าอยู่ใต้มหาสมุทรที่ลึกนะครับแล้วแข็งเป็นหินแล้วนะในทุกๆปีเนี่ยคำสาปนั้นจะอ่อนกำลังลงนะฮะและเขาเนี่ยจะฟื้นคืนชีพได้ในวันที่จะเป็นวันปีใหม่แล้วก็ปีศาจตัวนี้เนี่ยจะออกมาอาละวาด
อืม
ในช่วงของแบบในคืนของวันที่จะเข้าสู่ปีใหม่หรือว่าวันตรุษจีน
อ่า
แล้วก็ปีศาจตัวนี้ก็จะออกมาแบบว่ามาไล่กินมนุษย์ไล่กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนมาวันหนึ่งนะฮะต้องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับปีศาจตัวนี้นะฮะชื่อว่าเหนียน นะเหนียนเนี่ยซึ่งแปลว่าปี นะครับในค่ำคืนของวันตรุษจีนเนี่ยนะฮะโอ้โหชาวบ้านเนี่ยจะแบบวิ่งหนีกันอพยพกันออกจากหมู่บ้าน
อืม
เพื่อที่จะหนีจากปีศาจตัวนี้นะฮะแล้วก็ปีศาจตัวนี้เนี่ยในทุกคืนก่อนวันตรุษจีนเนี่ยก็จะออกมาอาละวาดคนในหมู่บ้านมาจับคนในหมู่บ้านกินอะไรเงี้ยฮะทุกคนก็จะแบบว่าวุ่นวายกันหมดแล้วก็หนีออกจากหมู่บ้านกันนะฮะเคยหนีออกจากบ้านบ้างไหมฮะ
ค่ะ อืม อุ้ยไม่เคยค่ะพี่แม็กอืมใช่อยู่บ้าน
อ๋อไม่เคยอยู่บ้านนะตรุษจีนก็อยู่บ้านเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะแต่ว่าในยุคนั้นเนี่ยก็คือว่าคนส่วนใหญ่อะค่ะก็จะหนีออกจากหมู่บ้านกันอพยพกันไปอยู่แบบบนภูเขาหรือว่าถ้าใครยังอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องแบบปิดประตูมิดชิดเก็บเงียบนะเพราะว่าปีศาจตัวนี้จะฟื้นคืนมาในคืนนั้น
<laughs> อืม
แล้วก็จะออกมาหากิน นะออกมาอาละวาดมาจับชาวบ้านกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างๆก็ต้องเก็บไว้อย่างดีจนวันหนึ่งเนี่ยวันนั้นเนี่ยนะฮะเหตุการณ์วันนี้ก็กลับมาอีกละวันที่ปีศาจกำลังจะฟื้นคืนชีพชาวบ้านก็อพยพกันขนของขนย้ายกันใหญ่เลยนะฮะอยู่ดีๆก็มีตาแก่คนหนึ่งซึ่งเป็นเหมือนขอทานนะครับเป็นชายเร่ร่อนเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านนั้นแล้วคนเนี่ยก็ไม่สนใจตาแก่คนนี้แต่ตาแก่คนนี้หน้าตาแปลกๆมากเลยนะแบบว่า
อืม
หนวดเคราลุงลังหนวดเครายาวขาวหน้าใสอมชมพูซึ่งแบบไม่ได้เหมือนคนเร่ร่อนอะแต่สภาพมันเหมือนนะ
อ๋อ
<laughs> นะก็เข้ามาปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็ไม่สนใจก็วิ่งหนีไปจนชายแก่คนนี้ไปเจอยายคนหนึ่ง
อืม
นะครับที่อยู่ในบ้านหลังหนึ่งทางทิศตะวันออกก็ไปเจอบ้านหลังนี้คุณยายคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยตาแก่ให้อพยพหนีออกจากหมู่บ้านไปนะเพราะว่าคืนนี้ปีศาจเนี่ยมันจะเข้ามาอาละวาดในหมู่บ้านนี้แต่ตาแก่คนนี้ก็ไม่ฟังนะตาแก่คนนี้ก็บอกไม่เป็นไรฉันขอได้ไหมฉันขออยู่บ้านของเธอได้ไหมยายแก่ก็บอกโอ้ไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันอันตรายสุดท้ายแล้วก็คือแบบตาแก่ก็ตื้อไปตื้อมาอะไรเงี้ยฮะก็สุดท้ายก็เลยบอกว่าอ่ะโอเคยอมให้ชายแก่เนี่ยอยู่ที่บ้านของคุณยายนะครับชายแก่ก็เข้าไปอยู่ในบ้านปุ๊บก็ไปจุดแสงสว่างไปจุดเทียนอยู่ในบ้านนะฮะแล้วก็คนอื่นเนี่ยเขาก็หายไปกันหมดจนคืนนั้นมาเนี่ยฮะเจ้าปีศาจตัวเนี้ยก็กลับเข้ามาในหมู่บ้าน
อืม
เพราะว่ามันฟื้นคืนชีพมาละนะครับเพื่อที่จะออกมาหากินเหมือนเดิมนะพอมันเข้ามาถึงบ้านหลังนี้ปุ๊บมันก็เห็นว่าบ้านหลังนี้ฮะสว่างมีไฟที่สว่างมากนะเขาก็ตกใจกลัวละแต่ว่ามันก็ไม่ยอมแพ้ก็พยายามพังประตูเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปในบ้านหลังนี้ให้ได้นะครับพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ไปเจอตาแก่คนนี้อยู่ที่บ้านแล้วก็หน้าบ้านเนี่ยก็จะมีแบบโคมไฟสีแดง
อืม อืม
นะฮะมีแบบว่ายันสีแดงติดอยู่แล้วก็พอเข้าไปถึงในบ้านปุ๊บเนี่ยฮะก็กลายเป็นว่าเขาได้ยินเสียงปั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 ง
อืม
ก็คือตาแก่คนนี้ก็จุดประทัดโอ้โหพอปีศาจตัวนี้ได้เห็นทั้งแสงไฟนะครับเห็นสีแดงได้ยินเสียงประทัดก็ตกใจแล้วก็วิ่งหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้ทันที
อืม
นะครับชายแก่ก็เปิดประตูออกมาหัวเราะด้วยความสะใจที่ปีศาจวิ่งออกไปแล้วพอตอนเช้ามาปุ๊บเนี่ยชาวบ้านก็กลับเข้ามาที่หมู่บ้านเหมือนเดิม เฮ้ยมีตาแก่นี้อยู่อ่ะโดนกินไปได้ยังวะถูกไหมฮะ
อืม
ยายก็เลยบอกว่ากลับไปที่บ้านของตัวเองปรากฏว่าไม่มีร่องรอยการแบบไล่ล่าอะไรเลยนะแต่เห็นแค่ร่องรอยของการที่มีการจุดประทัดเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการจุดเทียนจุดอะไรไว้ให้แสงสว่างเหมือนเดิมนะครับ
อืม
จนสุดท้ายนั้นน่ะชายเล่ร่อนคนนี้คือคนที่เป็นเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับที่จำแลงร่างลงมาเนี่ยเพื่อมาบอกวิธีการปราบปีศาจตัวนี้ก็คือวิธีการปราบปีศาจตัวนี้เนี่ยก็คือว่ามีโคมแดงนะฮะมียันสีแดงติดอยู่หน้าบ้านนะครับมีการจุดประทัดไล่แล้วก็เห็นถึงความสว่างด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ได้รับความสงบสุขข่าวเนี่ยก็แพร่กระจายไปว่าวิธีการที่เราจะปราบปีศาจตัวนี้ก็มีวิธีการที่
อ๋อ
มีโคมแดงโคมไฟนะมีการติดยันแดงไว้หน้าบ้านมีการจุดประทัดเพื่อขับไล่อย่างเงี้ยฮะก็กลายเป็นประเพณีที่แบบสืบต่อกันมาเรื่อยๆนะครับจนว่าทุกวันตรุษจีนเนี่ยก็จะมีการจุดประทัดเพื่อขับไล่ปีศาจตัวนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่ได้เจอปีศาจตัวนั้นอีกเลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวนะเนี่ยแหละมันคือการว่าเราต้องจุดประทัดทำไม
อืม อ๋อค่ะ
ขับไล่สิ่งชั่วร้าย
อืม
ขับไล่ปีศาจนะความชั่วร้ายจงหายไปแล้วเราก็หายไปกันเลย
อืม <laughs>
<laughs> นะจุดประทัดเพื่อไล่ความชั่วร้ายจุดปุ๊บ
อืม
เวินๆหายไปเลยไหม
อ้าวหายไปพร้อมกันเลย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> หายไปพร้อมกันเลยนะ
<laughs>
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของเหนียนนั่นเองนะครับซึ่งเป็นปีศาจนะครับที่เป็นเรื่องราวในอดีตนะครับที่เขาเล่าลือกันมาว่าเป็นตำนานนะครับที่ทำให้วันตรุษจีนนั้นต้องมีการแบบประดับโคมไฟสีแดงนะครับแล้วก็มียันแดงติดอยู่หน้าบ้านแล้วก็มีการจุดประทัดเพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายก็ไล่ปีศาจตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหนี่ก็คือเป็นเรื่องราวเนาะของตรุษจีนนะฮะแล้วเป็นไงบ้างครับแบบว่าตรุษจีนที่ผ่านมาเนี่ยได้แบบว่านอกจากจะอยู่ที่บ้านแล้วไปเที่ยวแล้วไปอะไรแล้วเนี่ยมีอะไรแบบไปทำอะไรมาเป็นพิเศษบ้างไหม
ค่ะ ก็หนูมีนัดกับเพื่อนนะคะใส่ชุดกี่เพ้าใส่ชุดสีแดงไปถ่ายรูปตามเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าธีมตรุษจีนใช่
นะฮะพี่ก็ใส่ชุดแดงไปเหมือนกันแต่ทำไมมันเหมือนแบบแปะยิ้มก็ไม่รู้นะฮะ
อ้าว
<laughs> ก็เลยไม่ได้ไปเลยนะฮะ
อ๋อ
ไปปุ๊บเขานึกว่าแปะยิ้มนะฮะหรือว่าแบบไม่รู้ว่าพี่แต่งตัวสีแดงปุ๊บเขาจะคิดว่าพี่เป็นเหนียนหรือเปล่า
อ๋อ
นะฮะก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเคครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับในตำนานของปีศาจเหนียนตัวนี้นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับวันตรุษจีนนั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นความเป็นมานะครับว่าเราทำไมถึงต้องจุดประทัดกันนะครับในคืนวันก่อนตรุษจีนนะครับแล้วก็ทำไมเราถึงต้องห้อยโคมไฟสีแดงนะครับมียันแดงติดอยู่หน้าบ้านนั่นเองเพื่อขับไล่ปีศาจแล้วก็สิ่งที่มันเป็นอัปมงคลนั่นเองนะครับผมสามารถติดตามรับฟังเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะครับกับรายการสัพเพเหระของเรากับช่อง
อืม
The Viral Hit นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมเรื่องราวใน EP ต่อไปด้วยนะครับวันนี้ผมแม็กซ์ภัทรกิจและก็น้อง
เหวินเหวินค่ะ
ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ